สวัสดี เดรัจฉาน <laughs> ตอนเด็กมีเพื่อนเล่นด้วยสักคนไหม <laughs> ไร้ค่า ไม่มีตัวตน ไร้ค่า ไม่มีตัวตน รู้สึกแบบนี้ บ่อยๆสินะ เฮ้ย สูทตัวนั้นน่ะ ซื้อจากไหน ประตูน้ำเหรอวะ ฮะ ฮะ <laughs> จำได้ไหม ทดสอบ ไอ้โง่ ทดสอบ จุดอ่อน คู่กรณี <laughs> ไหน ขอดูไม้หน่อยสิ ไหน ขอดูไม้หน่อย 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 อย่าทำร้ายร่างกายผม แค่ขอดูไม้ ขอดูไม้หน่อย ดูไม้หน่อย อย่าทำร้ายร่างกายผม ผมแค่ ขอดูไม้หน่อย ทำไม มีปัญหาเหรอฮะ <laughs> บิงโก นั่นน่ะไม่ใช่ใจความสำคัญหรอก ความสำคัญอยู่ที่ พฤติกรรมศาสตร์นักอาชญาวิทยา พยานผู้เชี่ยวชาญ ต่างหาก จำเลย <laughs> ดีใจไหม ดีใจหรือเปล่า ชอบออกกล้องไม่ใช่เหรอ ชอบมีตัวตนไม่ใช่เหรออยากมีความสำคัญมาตลอดไม่ใช่เหรอ ยิ้มสิ ยิ้มไอ้หนู ยิ้ม ไอ้โง่ ยิ้มสิ ยิ้ม <laughs> ผมรู้ว่าคุณดูผม เดรัจฉาน <laughs> คุณมีทักษะอย่างหนึ่งจำเลย คุณเลียนแบบเปลือกนอก ของคนอื่นได้เร็ว เลียนแบบคำพูดซึมซับได้เร็ว แต่คุณเอาไปใช้ในทางผิด พูดง่ายๆคุณมีทักษะนักต้มตุ๋นอยู่เต็มตัว ภาพวิดีโอชุดนี้ของคุณ เดรัจฉาน ตั้งแต่เล็กจนโต ผมทำให้คุณโดยเฉพาะ <laughs> พรุ่งนี้ ผมจะวาง จิ๊กซอว์ พฤติการของคุณทั้งหมด บ๊ายบายเดรัจฉาน <laughs> ทำลาย